สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่เล็กแล้วนะคะ เดี๋ยวเราวันนี้เรามาคุยคำถามเข้ามาอีกแล้วนะคะ ว่าอาหารอะไรพี่เล็กคำถามมานะคะ อาหารอะไรนะคะ ยิ่งกินยิ่งแก่จริงๆพี่เล็กก็เคยทำไปแล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำอีกรอบนึงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวตอบคำถามกันไป เดี๋ยวเพิ่มอาหารขึ้นมาอีกได้นะคะ ยิ่งกินยิ่งแก่ค่ะ หยุดกินซะ สิบ อาหารที่ทำให้หน้าแก่ก่อนวัยนะคะ ทั้งยังเป็นผลร้ายต่อร่างกายด้วยค่ะอาหารอยู่ตรงหน้า ใครล่ะจะอดใจไหว แน่นอนว่าอาหารแต่ละชนิดนะคะ มีข้อดีแล้วก็ข้อเสียตามมานะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยค่ะ เตือนนะคะ อาหารที่ทำให้หน้าเรานะคะ แก่ก่อนวัยได้นะคะ ซึ่งอาหารแต่ละชนิดนั้นสามารถนะคะ ทานได้อย่างแน่นอน แต่ก็ต้องมีความพอดีหรือว่านานๆทานทีนะคะ เพื่อให้เกิดผลดีแล้วก็ไม่ทำร้ายร่างกายของเราด้วยนะคะ หนึ่งค่ะ น้ำตาลนะคะ หรืออาหารที่มีรสหวานจัดค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนคงจะชอบนะคะ อาหารที่มีรสหวาน ไม่ว่าจะเป็นของหวานหรือว่าเครื่องดื่มต่างๆนะคะแต่หารู้ไหมคะว่าหากรับประทานอาหารที่มีปริมาณน้ำตาลมากจนเกินไป จะทำให้เซลล์ผิวนะคะเสื่อมลงนะคะ ผิวพรรณไม่เปล่งปลั่งทำให้เหี่ยวย่นก่อนวัยอันควรอีกด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสองนะคะ แอลกอฮอล์ค่ะ หรือเหล้านั่นเองนะคะ อาจจะมีเบียร์ด้วย สำหรับหนุ่มๆสาวๆนะคะ ที่ชอบดิ้งกันเป็นประจำที่ต้องระวังให้มากเลยนะคะ เพราะแอลกอฮอล์นะคะ จะทำให้ร่างกายนะคะ สูญเสียน้ำไปมาก และที่สำคัญก็คือทำให้ตับแข็งได้ง่ายๆเช่นกันนะคะ หากตับนะคะ สุขภาพไม่ดีก็จะส่งผลทำให้ผิวนำผิวหนังของเรานะคะ หมองคล้ำนั่นเองค่ะ ไม่ขาวอมชมพูเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ ต่อไปข้อสามค่ะ แอลกอฮอล์นะ ไม่ใช่ คาเฟอีนนะคะ กาแฟค่ะ เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะคะ เช่น ชา กาแฟ น้ำอัดลม คงเป็นตัวช่วยนะคะ ที่ทำให้ตื่นตัวของทุกคนนะคะ แต่ก็จะทำให้ผิวพรรณนะคะ เหี่ยวย่นอีกด้วยนะคะ เช่นกันค่ะ ทางที่ดีนะคะ พยายามอย่าดื่มกันเยอะเลยนะคะ ได้ค่ะ ถ้าใครอยากดื่มและชอบก็วันละแก้วตอนช่วงเช้าพอนะคะ กินได้ค่ะแต่ว่ากินน้อยๆจำกัดเลย ถ้าไม่กินได้ยิ่งดีนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสี่ค่ะ ไขมันไม่อิ่มตัวนะคะ ไขมันทรานนั่นเองค่ะ ไขมันทรานนะคะ เช่น เค้ก คุกกี้ ขนมกรุบกรอบนะคะ ครีมเทียมค่ะ เนยเทียม ไขมันพวกนี้จะทำให้เราอ้วนง่าย ทำให้ผิวมีเซลลูไลท์นะคะ และยิ่งไปกว่านั้นยังทำให้ผิวหนังของเรานะคะ ไวต่อแสงนะคะ รังสี ยู วี มากขึ้นอีกด้วยค่ะ นั่นก็แสดงว่าจะทำให้ผิวหนังขาดความชุ่มชื้นค่ะ แถมริ้วรอยนะคะ ยังถามหาก่อนวัยอีกด้วยค่ะ ห้า ค่ะ อาหารรสเค็มนะคะ แค่รูป ก็น่ากินแล้วจ้า แต่ช้าก่อนไม่ว่าจะเป็นหมูแดดเดียวนะคะ หรือร้อยแปดแดด <laughs> พวกนี้แหละมักจะมีโซเดียมอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งจะทำให้ดูดซับน้ำนะคะ ออกจากร่างกาย ทำให้ผิวหนังนะคะ เกิดความแห้งกร้านได้ง่ายๆนะจ๊ะ หก ค่ะ อาหารแปรรูป แช่แข็ง อาหารกระป๋องค่ะ ปลากระป๋องเอ่ย ผักดองเอ่ย อาหารกล่องแช่แข็งเอ่ยนะคะ หรือแม้กระทั่งของโปรดปรานของหลายๆคนอย่างเช่น ไส้กรอกค่ะ แฮม เบคอน พิซซ่า แฮมเบอร์เกอร์ มีสารจำพวกซัลไฟต์นะคะ หรือสารกันเสียค่ะ แต่งกลิ่นและวัตถุกันอาหารเหม็นหืนที่จะสามารถนะคะ เข้าไปกระตุ้นผิวนะคะ ให้เกิดอาการอักเสบได้ง่ายๆอีกด้วยค่ะ เจ็ด อาหารปิ้งย่าง อาหารพวกนี้แหละค่ะ อร่อยนะคะ เดือนหนึ่งต้องมีอย่างน้อยสักครั้ง ยิ่งไม่เกียมยิ่งเพลิน แต่รู้ไหมคะว่าโทษมหาศาล เพราะมันจะไปทำลายผิวให้เกิดริ้วรอย ขาดความตึงกระชับ แถมกินมากก็เปลืองเงินอีกแล้วด้วยนะ แปด เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ชูกำลังได้ก็ทำลายกำลังได้พอๆกันสำหรับเครื่องดื่มพวกนี้นะคะ แถมยังทำลายสารเคลือบฟันค่ะ ทำให้ฟันเหลืองผุกร่อนอย่างที่เห็นกันบ่อยๆอีกด้วยค่ะ เก้า ค่ะ ต่อไปนะคะ อาหารทอดค่ะ ไขมันจากน้ำมันจะไปทำลายคอลลาเจนคอลลาเจนนะคะ ที่อยู่ใต้ผิวหนังค่ะ ทำให้ผิวหนังเหี่ยวย่นนะคะ ไม่เปล่งปลั่งเหมือนเคยค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อสิบค่ะ อาหารที่ใส่สารให้ความหวานแทนน้ำตาลค่ะ คือน้ำตาลเทียมนั่นเองค่ะ น้ำตาลเทียมนะคะ เป็นสาเหตุนะคะ โรคอ้วนและเบาหวานทางอ้อม และยังส่งผลให้ใบหน้าเหี่ยวย่นได้ เหมือนพอๆกับน้ำตาลแท้ๆอีกด้วยค่ะ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็เขียนไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ หรือใครมีอาหารที่เพิ่มเติมที่ว่าคิดว่ากินแล้วแก่ก็เขียนมาได้ใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ ทุกวันนี้พี่เล็กจะทำคลิปนะคะ ลง YouTube ทุกวันค่ะ ไม่เว้นวันนะคะ วันละสามคลิปค่ะ คลิปแรกจะลงตอนช่วงเช้านะคะ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ คลิปที่สองจะลงตอนบ่ายๆนะคะ ประมาณบ่ายสามโมงสิบห้าค่ะ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ คลิปที่สามจะลงตอนหัวค่ำนะคะ เกือบเกือบสองทุ่มค่ะ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถนำไปแชร์หรือว่าแบ่งปันให้เพื่อนๆและก็คนที่คุณรักได้นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการทำคลิปดีๆได้ทุกวันด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยค่ะ ติดต่อพี่เล็กได้ สี่ ช่องทางนะคะ พี่เล็กได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Instragram ไอ จี Twitter หรือเข้ามาคุยกันใน LINE ได้ค่ะ พี่เล็กจะเป็น LINE แอดนะคะ มีแอดด้วยค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code นะคะ พี่เล็กให้ไว้นะคะ มุมขวามือด้านล่างนะคะ สแกน คิว อาร์ Code นะคะ แล้วเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามข้อมูลต่างๆได้ค่ะ หรือจะเข้ามาส่งสติกเกอร์แล้วก็เข้ามาคุยอะไรกันได้นะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาคุยแล้วมาสอบตอบคำถามทันทีเลยค่ะ หรือจะฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะ จะถามข้อมูลต่างๆ อะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาตอบทันทีเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา คิว อาร์ Code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลย สำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ